สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็กลับมา unbox ของใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมากับของ 2 ชิ้นนะครับจาก Electrolux ครับ ชิ้นแรกนี่นะครับเป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับรุ่น Flow Series นะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับคือเครื่องดูดฝุ่นนะครับไร้สายครับ Grab and Go นะครับ PLQ9P นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาเป็นแบบ 2 in 1 นะครับ สามารถถือเป็นด้ามจับก็ได้นะครับ หรือว่าแยกร่างเขานะครับออกมาเป็นเครื่องเล็กๆนะครับดูดตามซอกตามซอยได้เลยครับ จะเป็นยังไงมาเริ่ม unbox กันเลยครับ เริ่มจากคุณสมบัติเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ซึ่งเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก Flow Series นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาชื่อรุ่น Flow A4 นะครับ มาพร้อมกับการกรองอากาศเต็มประสิทธิภาพนะครับ 5 ขั้นตอนเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรังสี UVC นะครับช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะครับ ไวรัสต่างๆ สามารถฆ่าได้หมดเลยรวมถึงไวรัสโควิด -19 ด้วยนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ มิจิ มิจิตื่น <laughs> โอเคครับ เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ มิจิ มา ไหน มาลงจิไอ้อ้วน เราจะลองแกะจากข้างหลังก่อนนะครับ มามิจิลงมาก่อน เปิดมาก็จะเจอกับคู่มือก่อนเลยนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ปลั๊กโอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในกล่อง เดี๋ยวจะลองแกะมาดูสีเต็มๆก่อนผ่านพลาสติกนะครับ เด็กๆคือแบบ วุ่นมากเลยดูดิ คิดว่านี่คือขนม เพราะว่าได้ยินเสียงเป็นแบบ เสียงถูกนะครับ นี่ครับเป็น Electrolux นะครับ Flow นะครับ A4 นะครับ สี Nordic Blue นะครับ ซึ่งภายนอกนะครับค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ รูปทรงโมเดิร์นมากๆเลยนะครับ ฟิลเตอร์ครับด้านล่างอันใหญ่เริ่มเทิมเลย ก็ตรงนี้มีเป็น ไฟ มาให้ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นหลอดไฟ UVC ตรงนี้เดี๋ยวติดตั้งเข้าไปด้านในนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับขนาดห้องอยู่ที่ประมาณ 50 ตารางเมตรนะครับ ซึ่ง 50 ตารางเมตรเนี่ยก็เป็นห้องทั่วๆไปนะครับ สามารถเป็นบ้านที่ทุกคนใช้ได้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ซึ่งห้องผมเนี่ยไม่ถึง 50 ตารางเมตรเลยครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แน่นอนเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งกันครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มดูจากที่หน้าปัด LCD กันก่อนนะครับ กดปุ่มเปิดตรงกลางได้เลยนะครับ สามารถวงตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นการปรับความแรงได้ทั้งหมด 9 ระดับเลยนะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับ เป็นปุ่มออโต้ครับ มีปุ่ม Sleep Mode ตรงนี้นะครับ มีปุ่มเปิดปิด UV อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสัญญาณการเปลี่ยนเครื่องกรองอากาศตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเป็นสีแดงก็คือต้องเปลี่ยน HEPA filter ข้างในนะครับ มันจะไม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีแสงขึ้นมา แล้วก็ปุ่มนี้สำคัญนะครับ คือปุ่มล็อก เวลาแตะโดนแบบเผลอไปหรือว่าน้องแมวไปโดนเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ กดตัวนี้ค้างนะครับ 5 วินาทีนะครับ เพื่อจะล็อกหน้าจอ เห็นไหมมันขึ้นมาล็อกแล้วตรงนี้ เวลาจะกดยกเลิกก็สามารถกดค้างนี้ได้ 5 วินาทีครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มิจิก็จะกวนไม่ได้ใช่ไหม ลมเย็นไหมลมเย็นไหม อากาศดีมากเลยครับป้า อากาศดีปะ อากาศดีอากาศดีเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วลมเย็นเกินไปน้องจะปลิวแล้ว Electrolux Flow A4 นะครับสามารถจับฝุ่นเล็กที่สุดได้นะครับเล็กถึง PM1 เลยนะครับก็เพราะว่าตัวนี้นะครับมีไส้กรองนะครับ HEPA 13 นะครับสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้นะครับถึง 99.99% เลยนะครับเพราะฉะนั้น PM 2.5 ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับก็หายห่วงเลยนะครับตัวนี้นะครับคือไฟแสดงสถานะปริมาณฝุ่นครับถ้าเกิดขึ้นสีน้ำเงินเนี่ยแสดงว่าสถานะปกติครับแต่ถ้าเกิดขึ้นสีส้มเนี่ยแสดงว่าตัวเครื่องนะครับตรวจจับได้ว่าฝุ่นที่อยู่ในห้องเราเนี่ยมากเกินไปครับและเขาก็ยังมีตัว Activated Carbon นะครับซึ่งสามารถจับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นห้องน้ำแมวนะครับกลิ่นอึกลิ่นฉี่น้องหมาหรือว่าจะเป็นกลิ่นของกระต่ายนะครับช่วยให้ตัวนี้เข้าไปกรองทำให้อากาศในห้องได้กลิ่นที่ดีขึ้นด้วยครับผมแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ยนะครับสามารถทำให้อากาศเนี่ยเข้าทางด้านใต้เนี่ยรอบด้านเป็น360องศานะครับสามารถสร้างการไหลเวียนอากาศบริสุทธิ์ในห้องได้อย่างทั่วถึงนะครับและที่สำคัญนะครับเขามีตัวหลอด UVC นะครับในการฆ่าเชื้อโรคนะครับสามารถยับยั้งไวรัสและแบคทีเรียนะครับอย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับรวมถึงยับยั้งโควิด -19 นะครับซึ่งมีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัส SARS-CoV-2 ได้อีกด้วยครับที่เขาทำได้ถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าเขามีการกรองเต็มประสิทธิภาพถึง 5 ขั้นตอนเลยนะครับจริงๆแล้วก็คือการกรองแล้วกรองอีกกรองแล้วกรองอีกนะครับจนเรามั่นใจนะครับว่าตัวอากาศที่ออกมาจากตัว Electrolux Flow A4 นะครับบริสุทธิ์นะครับด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับเราควรจะต้องมี Electrolux Flow A4 นะครับติดบ้านไว้สักเครื่องหนึ่งนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ตัวนี้นะครับ Electrolux Pure Q9P นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่น 2 in 1 นะครับดูดิมาโมสนใจใหญ่เลยครับสามารถดูดพื้นนะครับหรือว่าเปลี่ยนด้ามจับนะครับเป็นแบบดูดโต๊ะเบาะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้อย่างสะดวกเลยนะครับอีกทั้งสามารถดูดด้วยหัวดูด UV Best Pro นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาบอกว่าประสิทธิภาพการดูดนะครับดีขึ้นนะครับถึง 7 เท่านะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับมา ตึ้งๆนี่ของใหม่อีกแล้วเข้ามาในนี้ครับก็จะมีตัวประกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คู่มือนะครับ ดูกันต่อนะครับ มีผ้าให้ด้วยมีถุงผ้าให้เราด้วยนะครับสำหรับใส่อุปกรณ์นะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวพระเอกของเรานะครับตัว ด้ามจับนี้เลย นี่นะครับดีไซน์สวยงามมากเลยครับตัวนี้เขาได้รางวัลด้วยนะครับ นี่สวยจริงๆอ่ะตัวนี้ สีเข้ากับตัวเมื่อกี้เลยครับ สวยอ่ะเนี่ยที่บอกว่าแปลงร่างคือแปลงร่างอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ เก็บไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะออกข้างนอกก่อนแล้วดูข้างในต่อครับว่ามีอะไร ทั้งหมดก็มีหัวทั้งหมด7ชิ้นนะครับหัวแบบแรกที่ผมหยิบขึ้นมาตัวนี้นะครับเป็นแบบดูดพื้นปกตินะครับตัวที่2นี้นะครับสำหรับพื้นพรมนะครับตัวที่3นี่คือไฮไลท์เลยนะครับเป็นตัว UV อย่างที่บอกนะครับ Best Pro Power UV นะครับสามารถฆ่าเชื้อไรฝุ่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูดให้ดูกันครับแล้วก็มีหัวตัวเล็กๆนี้นะครับสามารถเสียบกับตัวนี้ได้เหมือนกันสามารถเข้าซอกซอนในซอกเล็กได้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็มีหัวตัวนี้นะครับในการดูดฝุ่นหน้ากว้างแบบนี้นะครับอันนึงนะครับเป็นสามารถยืดยาวออกมาได้ด้วยนะครับแบบนี้สามารถทำให้เรา เข้าไปในซอกลึกๆได้นะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เขามีหัวหลากหลายนะครับครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวทีเด็ดของเขาเลยนะครับ นี่หัวตัวนี้ครับ ชื่อว่า Best Pro Power UV Plus นะครับ ตัวนี้ครับเขาจะมีตัวรังสี UVC นะครับในการฉายออกมาเพื่อช่วยฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ดูดไรฝุ่นได้ด้วยนะครับเราจะมาลองดูดกันเลยนะครับ เห็นไฟข้างใต้นี้ไหมครับ ตรงนี้เห็นไหม ในการมันจะฆ่าเชื้อ UV ได้ครับ ตัวนี้นะครับดูดแรงมากๆเลยนะครับ แต่เสียงเงียบเพียง 13 เดซิเบลเท่านั้นนะครับ ปรับแรงดูดได้ถึง 3 ระดับนะครับ ดูดต่อเนื่องได้ยาวนานถึง 53 นาทีนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ กดทีเดียวไม่ต้องกดค้างไม่เมื่อยมือแม้ก็ไม่หนักด้วยนะครับ ระบบกรอง 5 ขั้นตอนนะครับ ดูดได้ตั้งแต่ขนาดเล็กถึง 0.3 ไมครอนด้วยครับ ตัวหัวที่ผมได้ดูดเมื่อกี้นะครับ มันมีไฟด้านบนด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น LCD นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมี ที่ปัดขนตรงนี้เห็นไหมครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้อะไรตัดออกมาเลาะขนออกมาใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้ครับเขามีปุ่มนี้ครับในการตัดขนให้เราได้เลยนะครับ กดปุ่มนี้นะ ขนก็จะโดนตัดออกมาครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากเลยครับ ที่ชาร์จของน้องก็ง่ายมากๆเลยครับ แค่เสียบปลั๊กแล้วก็ตั้งแล้วก็วางได้เลยแบบนี้ เขาก็ชาร์จเลยครับ โดยที่ไม่ต้องเอาตัวนี้ไปยึดเกาะกำแพงหรือทำให้กำแพงเราเป็นรูด้วยนะครับ นี่ครับเวลาเอาออกมาก็ง่ายมากกดแค่กดตรงนี้ ก็เปิดเขาออกมาได้แล้วนี่เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับก็เห็นเลยว่าโอ้โหยังไงก่อน เนี่ยยังไงก่อน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับ บอกเลยนะครับว่าเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็เครื่องฟอกอากาศนะครับจำเป็นต่อคนที่เลี้ยงสัตว์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับช่วยให้เรามีอากาศที่ดีขึ้นนะครับทำให้การเป็นอยู่ของเราแล้วก็น้องดีขึ้นตามไปด้วยเช่นกันนะครับยังไงคลิปนี้นะครับผมขอฝาก Electrolux ไว้ด้วยนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปไหมไปไหมป้าพาตัวนี้ไปใช้ไปนี่ ยี่ ไป